ค่ะ สวัสดีค่ะ นะ วันนี้นะคะจะมากินผัดกะเพราหมูชิ้นแล้วก็ตับชิ้นนะคะ
ใช่ไม่บอกว่า
นี่ค่ะ
ผัดพริกนี่ ร้อนไหมน่ะ
อืม
ข้าวมันควรอย่างนี้
อร่อยค่ะ อร่อย อืม
นี่อะไรวะ
ข้าวสวยร้อนๆค่ะ
นี่อะไร ขนม
นะตับหมู เครื่องเน้นๆเลยค่ะ
พ่อมึงเนี่ยจะเป็นลมเนี่ย
เออว่ะ
นี่ค่ะ
เหนื่อยมากเลย
ไข่ไข่แบบ
เองรู้พูดพลาด
อือหือ
นะ
เองอะรู้พูดพลาด
เนี่ยค่ะ เยิ้มเลยเนื้อค่ะ แบบชอบชอบแบบนี้เลย
แบบแย่ค่ะตอนนี้แย่
อืม
ลูกพูดพลาดความจริงอ่ะเองเพราะเองไม่นอนไง
อร่อยนะคะเนี่ยก็ผักแก้ว <laughs> กินข้าวกับไก่ค่ะ ไก่เยอะ <laughs> นี่ค่ะ
จับแม่งไปขังกันเลยวันเดียวไอ้นั่น
เยิ้มเยิ้มเลย น่า อืม อร่อยค่ะ
ไอ้นั่นตะกร้าน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้นายไอ้ที่ใส่ไอ้ตะไอ้ตะกร้ออะไรวะ
อืม
กรงกรงเหล็กอะ
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
แม่แม่งมีกรงเหล็กนี่
อะไร นะฮะ อร่อยนะคะเนี่ย
อ้าวแม่งมาได้ไง
อืม
กินเดี๋ยวให้ลูกพาเข้าไปนอน
เดี๋ยวไป ไอ้มันเปรี้ยว
หืม
มันเปรี้ยว